สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรามาติดตามสถานการณ์สำคัญด้านแรงงานประจำเดือนมิถุนายนที่ผ่านมากันค่ะเริ่มต้นกันที่สถานการณ์การเลิกจ้างค่ะพบว่าในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมามีสถานประกอบกิจการที่มีการเลิกจ้างทั่วประเทศจำนวน สามร้อยเก้าสิบเอ็ด แห่งส่งผลให้มีลูกจ้างถูกเลิกจ้างจำนวน แปดร้อยเก้า คนเมื่อเปรียบเทียบกับเดือนพฤษภาคมพบว่ามีการเลิกจ้างลดลง หกสิบแปด แห่งคิดเป็นร้อยละ สิบสี่จุดแปดหนึ่ง ค่ะ ประเภทกิจการที่มีการเลิกจ้างสูงสุด สาม อันดับแรก อันดับที่ หนึ่ง คือกิจการการผลิต อันดับที่ สอง กิจการค้าส่งค้าปลีกและซ่อมแซมยานยนต์ และอันดับที่ สาม คือกิจการให้บริการด้านอสังหาริมทรัพย์ค่ะ สาเหตุสำคัญที่ทำให้สถานประกอบกิจการมีการเลิกจ้างมาจากการที่ลูกจ้างละทิ้งหน้าที่ ฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน ระเบียบหรือคำสั่งของนายจ้าง โรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า และลูกจ้างไม่ผ่านการทดลองงานค่ะโดยส่วนใหญ่เป็นสถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการและชลบุรีค่ะ ซึ่งสาเหตุสำคัญค่ะที่ทำให้สถานประกอบกิจการมีการเลิกจ้างมาจากการที่ลูกจ้างละทิ้งหน้าที่ ฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน ระเบียบหรือคำสั่งของนายจ้าง โรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า และลูกจ้างไม่ผ่านการทดลองงานค่ะ โดยส่วนใหญ่เป็นสถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานคร ชลบุรี และสมุทรปราการค่ะ ซึ่งในส่วนของการเลิกจ้างค่ะ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้ดำเนินการติดตามสิทธิประโยชน์แก่ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างมาได้เป็นเงินทั้งสิ้น แปดร้อยล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ ถัดไปในส่วนของสถานการณ์การขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากสำนักงานประกันสังคมค่ะ พบว่าในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีผู้ประกันตนมาขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจำนวน สามแสนสามพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ราย แบ่งเป็นกรณีเลิกจ้างจำนวน เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ราย กรณีสิ้นสุดสัญญาจ้างจำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อยเอ็ด ราย และกรณีลาออกจำนวน สองแสนหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า รายค่ะทั้งนี้เมื่อเปรียบเทียบกับเดือนเมษายนพบว่ามีผู้ประกันตนมาขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานลดลง คิดเป็นร้อยละ สี่จุดห้าหก ค่ะ ในส่วนของสถานการณ์การจดทะเบียนโรงงานอุตสาหกรรมกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ พบว่าในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มีโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอจดทะเบียนใหม่จำนวน สองร้อยยี่สิบสี่ แห่ง เพิ่มขึ้นจากเดือนพฤษภาคมจำนวน หนึ่ง แห่ง คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดสี่สี่ ทำให้เกิดการจ้างงานจำนวน หกพันแปดสิบหก อัตรา ในขณะเดียวกัน มีโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอเลิกกิจการจำนวน หกสิบสาม แห่ง ลดลงจากเดือนพฤษภาคมจำนวน ห้า แห่ง ส่งผลกระทบกับลูกจ้างจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า คนซึ่งลดลงจากเดือนพฤษภาคมจำนวน สองร้อยแปดสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ สิบห้าจุดแปดสาม ค่ะ ทั้งนี้ค่ะเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วพบว่าในเดือนมิถุนายน มีโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอจดทะเบียนใหม่ สูงกว่าโรงงานอุตสาหกรรมที่ขอเลิกกิจการ ทำให้เกิดการจ้างงานมากกว่า สี่ เท่าค่ะ ถัดไปในส่วนของสถานการณ์การหยุดกิจการชั่วคราวตามมาตรา เจ็ดสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ พบว่าในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ มีสถานประกอบกิจการที่แจ้งการหยุดกิจการชั่วคราวกับพนักงานตรวจแรงงานทั้งสิ้น แปดร้อยสิบเจ็ด แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการ ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ วัน ส่งผลกระทบกับลูกจ้างจำนวน สองแสนเก้าพันห้าร้อยสามสิบแปด คน โดยแบ่งเป็น สอง กรณีค่ะ กรณีที่ หนึ่ง กรณีนายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการบางส่วน มีจำนวน หกร้อยสี่สิบเจ็ด แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปด วัน มีลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบหก คนค่ะ กรณีที่ สอง ค่ะ กรณีที่นายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการทั้งหมด มีจำนวน สามร้อยหกสิบสอง แห่งจำนวนวันที่หยุดกิจการ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบหก วัน มีลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม คนค่ะ โดยสาเหตุหลักค่ะของการหยุดกิจการชั่วคราวแบ่งเป็น สอง กรณีค่ะ กรณีที่ หนึ่ง กรณีจำเป็น ส่วนใหญ่เนื่องมาจากการที่ลูกค้ายกเลิกคำสั่งซื้อ การขาดทุนสะสมจำนวนมาก และการขาดแคลนวัตถุดิบค่ะ กรณีที่ สอง ค่ะ กรณีเหตุสุดวิสัย ส่วนใหญ่เนื่องมาจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ประเภทกิจการที่มีการหยุดกิจการชั่วคราวสูงสุด สาม อันดับแรกค่ะ อันดับที่ หนึ่ง คือกิจการการผลิต อันดับที่ สอง กิจการให้บริการด้านอสังหาริมทรัพย์ และอันดับที่ สาม คือกิจการโรงแรมและภัตตาคารค่ะ โดยส่วนใหญ่เป็นสถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในจังหวัดชลบุรี ระยอง และสมุทรปราการค่ะ ทั้งนี้ค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วพบว่าจำนวนสถานประกอบกิจการที่หยุดกิจการชั่วคราวในเดือนมิถุนายน มีจำนวนเพิ่มขึ้นจากเดือนพฤษภาคมจำนวน สี่ แห่ง คิดเป็นร้อยละ สองจุดสองเก้า ค่ะ ไปต่อกันที่สถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ค่ะ จากการเก็บข้อมูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่ามีการยื่นข้อเรียกร้องในสถานประกอบกิจการจำนวน สี่ร้อยสามสิบสอง แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อเรียกร้องจำนวน สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง คน โดยเมื่อพิจารณาข้อมูลเป็นรายจังหวัดค่ะ พบว่าจังหวัดที่มีการยื่นข้อเรียกร้องมากที่สุดคือจังหวัดชลบุรีค่ะ มีจำนวน หนึ่งร้อยแปด แห่ง รองลงมาคือจังหวัดระยอง มีจำนวน เก้าสิบเอ็ด แห่ง ส่วนจังหวัดที่มีการยื่นข้อเรียกร้องน้อยที่สุด คือจังหวัดนครปฐม ตาก อ่างทอง บุรีรัมย์ และนครราชสีมา จังหวัดละ หนึ่ง แห่งค่ะ ในส่วนของข้อพิพาทแรงงานค่ะ พบว่ามีข้อพิพาทแรงงานเกิดขึ้นในสถานประกอบกิจการทั้งสิ้น เจ็ดสิบ แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทแรงงานจำนวน สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบเก้า คน และเมื่อพิจารณาข้อมูลเป็นรายจังหวัด พบว่าจังหวัดที่เกิดข้อพิพาทแรงงานมากที่สุด คือจังหวัดชลบุรี มีจำนวน ยี่สิบสอง แห่ง รองลงมาคือจังหวัดสมุทรปราการและจังหวัดระยอง มีจำนวน สิบสาม แห่ง ส่วนจังหวัดที่มีข้อพิพาทแรงงานน้อยที่สุด คือจังหวัดภูเก็ต มีจำนวน หนึ่ง แห่งค่ะ สำหรับข้อขัดแย้งค่ะ พบว่ามีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นในสถานประกอบกิจการจำนวน หนึ่งร้อยสิบ แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อขัดแย้งจำนวน แปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า คน โดยส่วนใหญ่เกิดขึ้นในจังหวัดสมุทรปราการ ปทุมธานี และชลบุรีค่ะ ทั้งนี้ค่ะ พบว่ามีการจดทะเบียนข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างจำนวน สามร้อยแปดสิบสอง แห่ง ทำให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์เป็นเงินทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพันหกร้อยสอง ล้าน ห้าแสนห้าหมื่นห้าร้อย บาทค่ะ ทั้งนี้เมื่อเปรียบเทียบกับเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาพบว่าในเดือนมิถุนายนมีข้อเรียกร้องและข้อพิพาทเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ สามสิบสามจุดสามสาม และร้อยละ หนึ่งร้อย ตามลำดับค่ะ นอกจากนี้ค่ะในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ได้พิจารณาข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้ตามมาตรา ยี่สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยมีการชี้ขาดจำนวนหนึ่งกรณี มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สามสิบแปด คน จากสถานประกอบกิจการจำนวนหนึ่งแห่ง ซึ่งเป็นการยกข้อเรียกร้องเรื่องวิธีคำนวณค่าชดเชยกรณีเกษียณอายุ และกรณีเกษียณอายุก่อนกำหนดของลูกจ้างรายชั่วโมงค่ะ ถัดไปค่ะในส่วนของสถานการณ์การยื่นคำร้องกรณีนายจ้างย้ายสถานประกอบกิจการตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับที่ เจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ พบว่าในเดือนมิถุนายนมีนายจ้างยื่นคำร้องกรณีย้ายสถานประกอบกิจการกับคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานจำนวน สาม ราย มีลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน สิบ คนโดยคณะกรรมการได้มีคำสั่งให้นายจ้างจำนวน สอง ราย จ่ายค่าชดเชยและค่าชดเชยพิเศษแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าจำนวน หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สิบสี่ คน และมีเรื่องที่อยู่ระหว่างการดำเนินการของคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานจำนวน สาม เรื่อง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สิบ คนค่ะ ค่ะ ถัดไปค่ะในส่วนของสถานการณ์การใช้สิทธิ์รับเงินสงเคราะห์จากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างค่ะ พบว่าในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมามีลูกจ้างได้รับการบรรเทาความเดือดร้อนจากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม ราย คิดเป็นเงินทั้งสิ้น สองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบ บาท โดยแบ่งเป็น สอง กรณีค่ะ กรณีที่ หนึ่ง กรณีค่าชดเชย มีจำนวน เก้าสิบ ราย เป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทกรณีที่สองค่ะ กรณีอื่นนอกเหนือจากค่าชดเชย มีจำนวน สี่สิบสาม ราย เป็นเงินทั้งสิ้น สามแสนแปดหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทค่ะ สุดท้ายค่ะ ในส่วนของสถานการณ์การช่วยเหลือลูกจ้าง กรณีที่ลูกจ้างยื่นคำร้องขอให้พนักงานเจ้าหน้าที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นทนายความฟ้องคดีหรือแก้ต่างคดีให้ ตามมาตรา แปด แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะพบว่าในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ มีการรับฟ้องคดีจำนวน สอง คดี มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สอง คน จำนวนทุนทรัพย์ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นอกจากนี้ค่ะ พบว่าตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคดีที่กรมดำเนินการแล้วเสร็จจนคดีถึงที่สุด จำนวน สองร้อยเก้าสิบหก คดี มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สองร้อยเก้าสิบหก คน จำนวนทุนทรัพย์ ยี่สิบสามล้านสามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบสี่ บาท เก้าสิบสอง สตางค์ค่ะ ค่ะ และนี่คือสถานการณ์สำคัญด้านแรงงานประจำเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์สำคัญด้านแรงงานได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ ทางช่อง YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวสารและสาระดีๆจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประจำกันด้วยค่ะ กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน